ตำนานแห่งความอึด ถึก ทน โตโยต้าไฮลักซ์ ใครจะเชื่อกระบะยอดนิยมอย่างโตโยต้าไฮลักซ์จะอยู่คู่คนไทยมามากกว่าครึ่งทศวรรษหรือ ห้าสิบห้า ปี โดยคำว่าไฮลักซ์ย่อมาจาก Highly Luxurious ที่สุดแห่งความหรูหรา ซึ่งผ่านมาแล้วกว่า แปด เจเนอเรชันกับ ห้าสิบห้า ปีที่โตโยต้าทำการตลาดกับรถกระบะในไทย จะมีรายละเอียดแต่ละโฉมเป็นอย่างไร เรามาฟังกันครับ Generation ที่ หนึ่ง Toyota Hilux เอ็น สิบ ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือ พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โตโยต้าได้เริ่มผลิตกระบะฐานสั้นภายใต้ชื่อ Toyota Hilux โดยใช้รหัสตัวถังว่า อาร์ เอ็น สิบ เป็นกระบะ สอง ประตู เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า รหัส สอง อาร์ แอล สี่ เกียร์ธรรมดา สี่ สปีด ผลิตที่โรงงานในโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น โดยบริษัทฮีโน่เคลมว่าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะมีการเปลี่ยนรหัสเป็น หนึ่งจุดหก ลิตร รหัส สิบสอง อาร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนในเวอร์ชันฐานยาวได้มีการเพิ่มเข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนรุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทย เป็นรุ่นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับรุ่นฐานสั้น ซึ่งเป็นบล็อกเครื่องยนต์ สอง อาร์
Sure, Toyota's a beauty, all right.
Generation ที่ สอง Toyota Hilux เอ็น ยี่สิบ เอ็น ยี่สิบห้า ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทาง Toyota ได้ปรับโฉมกระบะ Hilux ของตัวเองใหม่ เป็นกระบะฐานสั้น อาร์ เอ็น ยี่สิบ และกระบะฐานยาว อาร์ เอ็น ยี่สิบห้า ยังคงใช้โรงงานผลิตฮีโน่เช่นเดิม ส่วนเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นรหัส สิบสอง อาร์ และเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร แปดสิบสาม แรงม้า เป็นเครื่องยนต์หลักในตอนแรก ก่อนที่จะมีการเพิ่มเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า สิบแปด อาร์ และเพิ่มทางเลือกเกียร์อัตโนมัติ สาม สปีดเข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในประเทศไทยนั้นจะมีการจำหน่ายทั้งฐานยาวและฐานสั้น แต่จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร เกียร์ธรรมดา สี่ สปีดเพียงอย่างเดียว
I know exactly what I want in a truck, and I haven't seen it yet.
Generation ที่ สาม Toyota Hilux เอ็น สามสิบ เอ็น สี่สิบ ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ขยับมาในช่วงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โตโยต้าได้มีการเปิดตัว Toyota Hilux โฉมใหม่ ซึ่งมีหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปทางโค้งมน ภายใต้รหัสตัวถัง อาร์ เอ็น สามสิบ และ อาร์ เอ็น สี่สิบ เป็นโฉมที่เริ่มมีแบบสี่ประตูและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามา โดยตัวขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีเพียงเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส สิบแปด อาร์ เท่านั้น แต่ก็ถูกหยุดผลิตไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และผลิตเพียงระบบขับเคลื่อนสองล้อเท่านั้น และในโฉมนี้เองที่เริ่มมีการเพิ่มเครื่องยนต์ดีเซลเข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และใช้เครื่องยนต์ดีเซลในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อแทนเครื่องยนต์ดีเซลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และสำหรับโฉมนี้ทางโตโยต้าเริ่มมีโรงงานผลิตของตัวเองแล้ว โดยเป็นโรงงานทาฮาร่าในจังหวัดไอจิ ส่วนในประเทศไทยนั้นเรียกโฉมนี้ว่าม้ากระโดด โดยมีตัวถังทั้ง อาร์ เอ็น สามสิบ และ อาร์ เอ็น สี่สิบ มีเครื่องยนต์รหัส สิบสอง อาร์ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร แต่ในช่วงปลายก็เริ่มมีโฉมใหม่ ซึ่งเรียกว่าโฉมกรุงศรีวิไล มาจากที่ได้กรุงศรีวิไลเป็นแบบโฆษณานั่นเอง โดยใช้เครื่องยนต์ L สองจุดสอง ลิตร มีทั้งระบบขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อ รวมถึงมีแบบสี่ประตูเข้ามาในไทยแล้ว โฉมนี้นิยมใช้กันมากในหน่วยงานราชการที่ต้องใช้ในสภาพพื้นที่สมบุกสมบัน เช่นกรมป่าไม้ กรมแผนที่ทหารเป็นต้น
She's alright, she's
Generation ที่ สี่ Toyota Hilux เอ็น ห้าสิบ เอ็น หกสิบ เอ็น เจ็ดสิบ ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม Toyota เพิ่มทางเลือกของรถยนต์ให้กับลูกค้าแบบใหม่ โดยนำห้องโดยสารแบบ Extra Cab เพิ่มเข้ามา หรือเรียกกันให้เข้าใจง่ายคือกระบะแบบมีแคป ซึ่งเป็นกระบะรุ่นแรกที่ Toyota ได้ผลิตแบบแคปขึ้นมา โดยช่วงแรกมีการใช้เครื่องยนต์รหัส ยี่สิบสอง อาร์ เบนซิน สองจุดสี่ ลิตร เก้าสิบเจ็ด แรงม้า ก่อนที่จะเพิ่มขนาดเครื่องยนต์แบบหัวฉีด ยี่สิบสอง อาร์ อี สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเข้ามาเพิ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นอกจากเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ยังมีเครื่องยนต์ที่บ้านเราคุ้นเคยอย่าง สอง แอล สองจุดห้า ลิตร แปดสิบสาม แรงม้า และ สอง แอล ที สองจุดห้า ลิตร เทอร์โบ เก้าสิบสาม แรงม้า โดยการผลิตนั้นได้มีการเพิ่มโรงงานในอุรุกวัยมาด้วย เพื่อเป็นการรองรับตลาดที่โตมากขึ้นในฝั่งอเมริกานั่นเอง ส่วนในประเทศไทยนั้นเข้ามาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถูกเรียกโฉมนี้ว่า Hercules โดยใช้เครื่องยนต์ สอง แอล ดีเซล สองจุดห้า ลิตร ก่อนที่ช่วงปลายจะปรับมาใช้เครื่องยนต์ สอง แอล สองจุดห้า ลิตร ภายใต้ชื่อเรียกว่า Toyota Hilux Hero
My Hilux is unbreakable.
Generation ที่ ห้า Toyota Hilux เอ็น แปดสิบ เอ็น เก้าสิบ เอ็น หนึ่งร้อย เอ็น หนึ่งร้อยสิบ ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด Toyota ได้มีการปรับปรุงตัวถังแบบใหม่ขนาดยาวขึ้น ทำให้เพิ่มขนาดห้องโดยสารแบบ Extra Cab ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ส่วนโฉมนี้ในประเทศไทยจะมาถึงยุคของ Toyota Mighty X ที่สามารถทำยอดขายได้อย่างถล่มทลาย ด้วยรูปร่างที่โดดเด่น โดนใจวัยรุ่นยุคสมัยนั้น ถูกจับมาแต่งกันอย่างแพร่หลาย โดยใช้เครื่องยนต์ สอง แอล ทู เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร เป็นหลัก ก่อนในช่วงหลังจะเพิ่มขนาดเป็น สาม แอล ดีเซล สองจุดแปด ลิตร เข้ามาเป็นทางเลือกเพิ่มเติม Generation ที่ หก Toyota Hilux เอ็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น หนึ่งร้อยหกสิบ และ เอ็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้า โฉมนี้โรงงานโตโยต้าในประเทศไทยมีบทบาทในตลาดโลกมากขึ้น ด้วยการเป็นฐานผลิตส่งออกไปต่างประเทศทั่วโลก โดยเรียกว่า Toyota Hilux Tiger เริ่มผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ใช้เครื่องยนต์หลักเป็น ห้า แอล ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร และ ห้า แอล อี สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่ง เค แซด ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ก่อนที่ช่วงหลังจะเริ่มนำระบบ Direct Injection Dot สิบหก วาล์ว Turbo Common Rail ดีเซล สองจุดห้า ลิตร Turbo เข้ามาใช้ครั้งแรก ถือเป็นเจ้าแรกที่ใช้ระบบหัวฉีดแบบราง
What happened?
Generation ที่ เจ็ด Toyota Hilux เอ เอ็น สิบ เอ เอ็น ยี่สิบ และ เอ เอ็น สามสิบ ผลิตปี สองพันสี่ ถึงปี สองพันสิบห้า ถือเป็นโฉมที่ขายดีที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะมีอายุโฉมยาวนานถึง สิบเอ็ด ปี ภายใต้ชื่อ Toyota Hilux Vigo ที่ใช้โรงงานในประเทศไทยเป็นฐานผลิตหลักและส่งออกไปทั่วโลก มีตัวเลือกให้มากมายทั้งกระบะ สอง ประตู สี่ ประตู Extra Cab ขับเคลื่อน สอง ล้อ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ขับเคลื่อน สอง ล้อยกสูง และเป็นโฉมที่เริ่มการใช้เปิดประตูแบบ Smart Cab ที่สามารถเปิดแคปให้กว้างออกมาได้ ส่วนเครื่องยนต์ก็มีให้เลือกกันแบบทั้ง หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร สอง เค ดี เอฟ ที วี สองจุดห้า ลิตร รวมทั้งภายหลังยังมีเครื่องยนต์แบบ วี วี ที ไอ รหัส สอง ที อาร์ เอฟ อี เบนซินขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร ซึ่งในยุคสมัยนั้นราคาน้ำมันค่อนข้างจะแพง สองจุดเจ็ด ลิตร เบนซินก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะนำไปติดแก๊สใช้
Buenas tardes, señor Cruz. Le llamo de Toyotoshi para recordarle su cita de hoy.
Generation ที่ แปด Toyota Hilux เอ เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็น หนึ่งร้อยสามสิบ ผลิตปี สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบัน โฉมนี้ถูกเรียกว่า Toyota Hilux Revo เป็นโฉมที่ถูกปรับปรุงหน้าตาไปจากเดิมเป็นอย่างมาก เพื่อให้ถูกใจวัยรุ่นมากขึ้น โฉมนี้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบห้า ที่ประเทศไทย เครื่องยนต์ในประเทศไทยมีให้เลือกทั้งแบบ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ดีเซล สองจุดแปด ลิตร สอง จี ดี เอฟ ที วี ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สอง ที อาร์ เอฟ อี เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร แต่สำหรับตลาดอื่นแล้วยังมีเครื่องยนต์ หนึ่ง ที อาร์ เอฟ อี เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่ง จี อาร์ เอฟ อี วี หก เบนซิน สี่จุดศูนย์ ลิตร สอง เค ดี เอฟ ที วี ดีเซล สองจุดห้า ลิตร และ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร และ ห้า แอล อี ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร จำหน่ายในประเทศต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติความเป็นมาของ Toyota Hilux แต่ละยุคแต่ละสมัย จะเห็นได้ว่า Toyota ไม่เคยหยุดพัฒนาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน นี่เป็นเพียงรายละเอียดคร่าวๆของกระบะยอดนิยมในซีรีส์ Hilux ในรอบ ห้าสิบห้า ปีผ่านมาเท่านั้น จริงๆแล้วมันมีการปรับหน้าตาออปชั่นต่างๆ ระหว่างทางมาตลอด สำหรับคลิปหน้าเราจะมีประวัติรุ่นไหน หรือข้อมูลรถอะไรมาพูดคุยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Toyota Diamond Auto สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ